สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพี่ๆเพื่อนๆชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านทุกคนเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับเอฟอีกแล้วค่ะ กับคลิปเปิดไพ่อ่านดวงชะตาประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ วันนี้รับชมได้ทั้งชาวลัคนาราศีดาวศุกร์หรือว่าดาวจันทร์สถิตที่พฤษภได้เลยนะคะ แต่ว่าให้ดูที่ลัคนาเป็นหลักนะคะ แต่ถ้าหากท่านใดหาลัคนาไม่ได้ ดูแบบราศีแทนได้ค่ะ ก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคมจนถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายน คือชาวราศีพฤษภตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ วันนี้เอฟใช้ไพ่เป็นหลักในการทำนายดวงชะตานะคะ ร่วมกับการอ่านดวงดาวด้วยบางส่วนค่ะ แล้วก็จะเปิดไพ่เป็นแบบ สิบสอง ภพเรือนนะคะในวันนี้ เรามาอธิษฐานเปิดไพ่กันเลยนะคะ ลืมอ่านชื่อไพ่ให้ฟังวันนี้ใช้ไพ่ The Santas Concordia Tarot Deck นะคะ ดวงชะตาประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของชาวลัคนาราศีพฤษภจะเป็นอย่างไรบ้างคะ ใบแรกตัวตน โอ้ยสี่ไม้เท้าขึ้นมาเลย ความมั่นคง ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ ความสำเร็จค่ะนะคะ success นะคะ พลังงานของความเฉลิมฉลองด้วยนะคะ คุณจะมีข่าวดีเข้ามาในชีวิตโดยเฉพาะเรื่องของงานเงินนะคะ เรื่องของความรักด้วยนะคะ ดาวพระศุกร์ดาวประจำตัวเป็นเกษตรเข้มแข็งในเรือนชะตาตั้งแต่วันที่สองกรกฎาคมเปิดศักราชมานะคะ วันที่สองก็คือดาวพระศุกร์ย้ายเข้าลัคนากุมลัคนาเป็นเกษตรนะคะ ดาวประจำตัวเข้าบ้านนะคะ จะได้เฉลิมฉลองข่าวดี จะมีเรื่องให้น่าชื่นใจนะคะ มีเกณฑ์ได้ทรัพย์ใหญ่ มีเกณฑ์ได้ข่าวดีในเรื่องของการเรียกตัวเข้าทำงานนะคะ มีเกณฑ์สอบแข่งขันได้ตำแหน่ง มีเกณฑ์ถูกโปรโมทนะคะ พระศุกร์ยังเป็นดาวประจำเรือนอริด้วย แต่ว่าอริในที่นี้น่าจะแปลว่าความรับผิดชอบและภาระนะคะ ที่แปลว่าทำได้ดีจนมีความสำเร็จผลอย่างยิ่งใหญ่ สำเร็จอย่างยิ่งใหญ่นะคะ คุณจะมีข่าวดีค่ะ ในเรื่องของความมั่นคงมั่งคั่งด้วยนะคะ ไพ่ประจำตัวออกมาในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ดีมาก มีไพ่ห้าไม้เท้าขึ้นมาในเรือนการเงินแต่ไม่ต้องกังวลนะคะ ดาวการเงิน ดาวการเงินจะมีการโคจร เดินหน้าถอยหลังที่เรียกว่าวิปริตช่วงช่วงขณะหนึ่งนะคะ ดาวพระพุธคือดาวการเงินของชาวพฤษภนะคะ เขาจะมีช่วงเวลาที่เขา เขาจะมีช่วงเวลาที่เขาอยู่ในเรือนที่สามแล้วเขาก็ถอยหลังเข้ามาสู่เรือนการเงินเป็นเกษตราธิบดีในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม แต่ช่วงแรกคุณอาจคุณอาจจะมีเหตุการณ์ที่จะต้องรอเงินเหตุการณ์ที่ มีรายจ่าย มีทรัพย์ใหญ่เข้ามานะคะ จะมีทรัพย์ใหญ่เข้ามาแน่ จะมีข่าวดีเรื่องของการได้ได้เงินก้อนโต ได้ทรัพย์ใหญ่แต่อาจจะต้องรอ หรืออาจจะต้องแก้ไขปัญหาก่อน แล้วจึงจะได้ทรัพย์นะคะ เจอกับทุกขลาภก็คือเจออุปสรรคอะไรบางอย่างที่จะต้องแบบจัดการบริหารจัดการ แล้วสุดท้ายได้ลาภผลมานะคะ แต่คุณจะจัดการได้อย่างแน่นอนนะคะ หรืออาจจะมีเหตุอย่างนี้ก็ได้ค่ะว่า มีเงินก้อนโตเข้ามาแต่คุณอาจจะมีเรื่องที่ต้องใช้จ่ายรออยู่แล้วอะ รอที่ยังไงก็ต้องได้ใช้จ่ายนะคะ แต่มีความมั่นคงเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ หรือระมัดระวังการขัดแย้งเกี่ยวกับ เรื่องของรายได้หรือว่าการเงินนะคะ กับ กับหุ้นส่วนก็ได้นะคะ กับผู้ที่เป็นลูกค้าอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่สุดท้ายจะได้ จะได้ดีเรื่องเงินนะคะ Seven of Pentacles เรือนที่สามได้ไพ่เจ็ดเหรียญค่ะ มันจะมีช่วงหนึ่งที่ดาวพระพุธอยู่ในเรือนที่สาม ตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบเก้านะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับผลมาจากการเจรจาการติดต่อสื่อสารกับต่างถิ่นแดนไกล หรือการทำงานออนไลน์นะคะ มีเกณฑ์ได้เงินมาจากต่างชาติต่างแดนหรือแพลตฟอร์มต่างๆก็ได้นะคะ แล้วคุ้มค่าอย่างแน่นอนนะคะ คุ้มค่าอย่างแน่นอน มันอาจจะมีปัญหาอิลุกขลุกขลักอะไรบางอย่างก่อนนะคะ ที่ อยู่ๆก็ติดขัด แล้วพอยื่นเอกสารเพิ่มก็ได้รับทรัพย์อย่างเงี้ยนะคะ มันอาจจะมีภาวะนั้นบ้าง แต่ยังไงยังไงก็คุ้มค่านะคะ กับความภาคเพียรพยายาม เรือนที่สี่ โอ้ ได้ไพ่สี่ดาบค่ะ ดาวพระอาทิตย์ดาวประจำเรือนพันธุจะ ครึ่งเดือนแรกอยู่ในเรือนที่สาม อ่า ครึ่งเดือนแรกอยู่ในเรือนที่สองนะคะ ครึ่ง ครึ่งเดือนหลังอยู่ในเรือนที่สาม มันจะมีภาวะที่ อ่า คุณ คุณอาจจะ ได้ใช้จ่ายเงินไปกับครอบครัว หรืออาการเจ็บป่วยของคนในครอบครัว หรือไม่ก็คุณอาจจะได้ใช้จ่ายเงินและ เป็นที่พึ่งทางการเงินก็ได้นะคะ ที่จะทำอะไรเกี่ยวกับกิจการภายในครอบครัวอุปถัมภ์อุดหนุน หรือเข้าไปแบบ แบ่งเบาภาระนะคะของคนที่บ้าน หรืออาจจะ มีเรื่องที่คุณจะซื้อบ้านนะคะ ใช้จ่ายเงินอะไรไปกับเรื่องของการสร้างบ้าน ซื้อบ้าน ทำเอกสารยื่นเรื่องอะไรต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องของการยื่นกู้นะคะ หรืออาจจะ มีเหตุให้ มีเหตุให้ ช่วงนี้อาจจะ ช่วงนี้อาจจะแบบ อยู่ติดบ้านมากขึ้นก็ได้นะคะ เพราะว่าสี่ดาบอาจจะไม่ได้แปลถึงเรื่องของปัญหาอะไร แต่แปลว่านิ่ง นิ่ง อยู่บ้านอยู่กับครอบครัวมากเป็นพิเศษในช่วงนี้นะคะ ถ้าหากมีการใช้จ่ายอะไรก็จะมีการ ใช้จ่ายโดยที่ ได้มาซึ่ง บ้านได้มาซึ่งของตกแต่งบ้านหรือช่วยอุดหนุนอุปถัมภ์คนในครอบครัว ทีนี้มันก็จะมีเกณฑ์ที่สลับเป็นไปในทิศทางที่ดีด้วยว่า คุณอาจจะได้เป็นฝ่ายได้รับก็ได้ การอุปถัมภ์ด้านทรัพย์สินเงินทองจากคนในครอบครัวนะคะ คุณอาจจะอยู่บ้านแล้วสบายใจผ่อนคลายรีแลกซ์นะคะ ชาร์จพลังนะคะ กับครอบครัวในช่วงนี้ก็ได้ค่ะนะคะ สี่ดาบอาจจะแปลว่าพักผ่อนอยู่บ้านนะคะ เรือนที่ห้าได้ไพ่ราชินีถือเหรียญเนี่ยลาภผลก้อนโตมาถึงตัวแน่นอนนะคะ ดาวการเงินกับดาวประจำเรือนที่ห้าเป็นดาวดวงเดียวกันพระพุธนะคะ เขาก็จะมีช่วงเวลาที่ได้ครองตำแหน่งเกษตราธิบดีที่แปลว่าได้ทรัพย์ก้อนโตมีเกณฑ์ที่จะดึงดูดลาภลอยเข้ามานะคะ ปุตตะบางครั้งก็แปลว่าเรือนลุ้นลุ้นโชคนะหรือได้โชคมาอย่างง่ายดายนะคะ บางคนมีดวงถูกหวย บางคนมีดวงที่ได้ลาภผลเกินกว่าสิ่งที่ตัวเองเคยทำมาในอดีตนะคะ อยู่ๆจะมีหนทางที่ อาจจะเจอกับอุปสรรค อาจจะเจอกับปัญหาอะไรแล้วพอแก้ไขกลับได้ลาภผลเข้ามามากนะคะ มากล้นเลยนะคะ The World บางท่านอาจจะได้เดินทางไปต่างประเทศนะคะ หรืออาจจะเข้าไปเกี่ยวพันกับชาวต่างชาติค่ะ The World ในเรือนอริ หรือบางครั้งอาจจะแปลว่า เบื่อหน่ายกับการเข้าสังคม บางครั้ง The World ก็แปลว่าการเข้าสังคม การอยู่ท่ามกลางผู้คนนะคะ พออริเกิดขึ้น ก็รู้สึกไม่ค่อย ไม่ค่อยอยากเข้าสังคม ไม่ค่อยแบบ อยากแบบสื่อสารอะไรเท่าไหร่ ไม่ค่อยอยากโพสต์อะไรเท่าไหร่ในช่วงนี้นะคะ อยากอยู่เงียบๆ สงบสงัดนะคะ สบายใจนะคะ อันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่ชาวพฤษภได้เจอหรือบาง บางครั้ง เรือนอริก็แปลว่างานนะคะ งานหน้าที่ ความท้าทายใหม่ๆ ที่เป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่จะมาสู่คุณนะคะ ให้คุณได้แสดงบทบาทที่ไม่เคยแสดงมาก่อน ให้คุณได้ใช้ความรู้ความสามารถนะคะ ที่จะทำให้ผู้อื่นนั้นต้องชื่นชมในตัวคุณอย่างแน่นอนนะคะ หรือไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไร อุปสรรคกลับพาจะกลับจะพาคุณไปสู่การได้รับสิ่งดีๆนะคะ ที่เป็นเลิศค่ะ เรือนที่เจ็ดได้ไพ่อัศวินถือไม้เท้าค่ะ เรือนปัตตนิได้ไพ่อัศวินถือไม้เท้า เรือนที่แปดได้ไพ่สามถ้วยค่ะ เก้า ใบที่เก้าได้ไพ่เด็กถือดาบ เรือนที่สิบได้ไพ่ราชินีถือไม้เท้า เรือนที่สิบเอ็ดได้ไพ่สามเหรียญ เรือนที่สิบสองได้ไพ่ราชาถือไม้เท้าค่ะ ถ้าหากเป็นในเรื่องของความรัก คุณจะเจอคนรักที่มาจากต่างถิ่นแดนไกล ที่คอยหนุนหลังส่งเสริมคุณ มีไพ่คู่สร้างคู่สมมาคือราชาถือไม้เท้า ราชินีถือไม้เท้า คุณจะเจอคู่ที่เข้ามาแล้วก็เป็นแรงกระตุ้นชั้นดีเลย ให้คุณอยากจะลุกขึ้นทำตามความฝันนะคะ อยากจะเรียนรู้เรื่องราวต่างๆนะคะ อยากจะใส่ใจในเรื่องของการพัฒนาตัวเองนะคะ คุณจะเจอคนที่เข้าใจคุณอย่างแท้จริง คุณจะเจอคนที่มีแรงกระตุ้นพิเศษนะคะ แรงกระตุ้นพิเศษที่ทำให้คุณนั้นน่ะ มีความกระตือรือร้นนะคะ มีความสดชื่น คนรักอาจจะเป็นคนที่ อ่า คนรักอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้าง ค่อนข้างจะ ภาคเพียร ขยันขันแข็งนะคะ แล้วก็มีแรงใจสูงนะในการ ในการที่อยากจะสร้างความเจริญรุ่งเรืองนะคะ และคุณมีเกณฑ์ที่ คุณอาจจะออกจากสังคมเก่าๆ และเข้าสู่สังคมใหม่ๆก็ได้นะคะ ไพ่สามถ้วยที่แปลว่าเพื่อนฝูงนะคะ อยู่ในเรือนมรณะ อาจจะเลิกแบบ เลิกไปสังสรรค์อะไรกับเพื่อนฝูงเก่าๆ แล้วก็เจอกับมิตรใหม่ๆ สหายใหม่ๆนะคะ และก็ มีความเป็นตัวของตัวเอง Independent รู้สึกว่าทิศทางนี้คือทิศทางที่ตัวเองจะอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขนะคะ แล้วได้เลือกเส้นทางใหม่หรือเริ่มต้นเส้นทางใหม่แห่งชีวิตที่มันจะเป็นความเจริญรุ่งเรืองอย่างแท้จริง การงานยังไงยังไงจะเจริญรุ่งเรืองมากๆเลย คุณมีเกณฑ์ที่จะได้งานที่พาคุณไปสู่อนาคตที่สดใส ดาวการงานพระราหูเป็นเกษตราธิบดี งานล้ำค่ามาถึงตัว โอกาสล้ำค่ามาถึงตัว หน้าที่ใหม่ งานราชการ งานใดๆที่สอบแข่งขันเอาไว้อาจจะถึงคิวแล้วที่จะได้บรรจุเรียกตัวหรือว่า สร้างความสำเร็จ หรืออาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับงานตำแหน่งอะไรที่คุณสอบไว้ แต่คุณอาจจะถูกแบบ เสนอข้อเสนอด้านสวัสดิการต่างๆ เพราะเห็นหน่วยก้านของคุณว่าเนี่ยมาทำงานตรงนั้นตรงนี้ดีไหม รับจ็อบนี้ดีไหม ลองมาแบบร่วมหุ้นร่วมลงทุนอะไรตรงนี้ดีไหม แล้วเอาความรู้เอาภูมิปัญญาเอาสิ่งที่เป็นประสบการณ์มาลง แล้วจะมีคนออกทุนให้คุณลองทำดูไหม เนี่ยมี มีข้อเสนอเกี่ยวกับเรื่องงาน ข้อเสนอเกี่ยวกับเรื่องเงินก้อนโตมาถึงคุณ และคุณจะได้แสดงศักยภาพที่ดีมากๆเลยในช่วง เดือนกรกฎาคมนี้อาจจะออกจากสังคมเก่า ซึ่งบางท่านแปลว่าเบื่อหน่ายสังคมเก่าด้วย แต่บางท่านก็แปลว่ามีเหตุที่ต้องเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องงานเกี่ยวกับเรื่องอะไรแบบนี้แหละค่ะ จึงต้อง ออกจากสังคมเก่านะคะ ไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องทะเลาะวิวาทอะไรแบบนั้นนะคะ นี่คือเกณฑ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้เฉลิมฉลองการได้ที่อยู่ใหม่ การได้งานใหม่นะคะ บายศรีสู่ขวัญเลยบางคนนะคะ <laughs> ได้งานดี ได้สวัสดิการที่ดีนะคะ เป็นเลิศเลยแหละนะคะ บางท่านก็ได้บ้านจริงๆ ได้รถ ได้เสียเงินไปเกี่ยวกับเรื่องของการมีบ้านมีรถนะคะ ไม่ว่า ไม่ว่ายังไงมัน มันถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตให้ไม่เหมือนเดิม แล้วพาไปสู่ความมั่นคงนะคะ เข้าสู่ความมั่นคงของชีวิตนะคะ คุณจะเติบโตแล้วคุณจะได้แสดงความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น ได้แสดงความรู้ความสามารถ และได้เข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการได้ทำผลงานชิ้นโบแดงสำหรับใครที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องงาน แล้วคุณก็ทำงานเดิมๆ แสดงว่าคุณจะผลิตผลงานชิ้นเอก ชิ้นโบแดงได้ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ หรือได้รับมอบหมายหน้าที่อันสำคัญ ที่ทำให้คุณได้แสดงคุณค่านะคะ เปล่งประกายแสงนะคะ ของความรู้ความสามารถนะคะ เราไปดูไพ่ Oracle ต่อนะคะ จะต้องมีเกณฑ์ได้เฉลิมฉลองแน่ๆเลย โดยเฉพาะ เรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานใหญ่โตนะคะ ทรัพย์ก้อนโตก็มานะคะ ทรัพย์ก้อนโตก็มาเพียงแต่ว่า ทรัพย์มาพร้อม พร้อมกับเรื่องที่ว่า เอ๊ะ ต้องจ่ายเรื่องนั้น ต้องจ่ายเรื่องนี้นะคะ แต่ยังไงคุณก็ สิ่ง สิ่งต่างๆที่เข้ามานะคะ ชื่นใจแน่นอนนะคะ ความสำเร็จ ความ รุ่งเรืองนั้น น่าชื่นใจอย่างแน่นอน เราไปดูไพ่ Oracle กันนะคะ อุ๊ย พี่ๆเพื่อนๆ เอฟขออภัยนะคะ มี บ้านแถวนี้เขาเปิดอะไรเนาะ น่าจะเปิด ดิสโกเทคนะคะ เรามาดู <laughs> เรามาดูไพ่ Oracle กันค่ะ มาค่ะ เปิดไพ่ Oracle กัน ดวงชะตาประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของชาวลัคนาราศีพฤษภจะเป็นอย่างไรอีกคะ Behind Mask ภายใต้หน้ากากค่ะ โอ้ อันนี้เหมือนการปั้นสิ่งที่เอฟพูดตอนแรกนะคะ เอฟก็ไม่อยากตีความว่าคุณเบื่อสังคมใส่หน้ากากอะไรแบบนั้น แต่ขึ้นมาแล้วนะคะว่า คุณอาจจะเจอสังคมใส่หน้ากากจนเบื่อนะคะ แล้วคุณก็ไม่อยากเข้าหาสังคมเหล่านั้น แล้วคุณก็จะเจอมิตรดีสหายดีหรือสังคมใหม่ๆที่เข้ามาอุปถัมภ์นะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ บางคนอาจจะได้ก่อน บางคนอาจจะได้ก่อนนะคะ แต่ว่าถ้าไม่ได้เนี่ย ในเดือนกรกฎาคมนี้จะมีเหตุการณ์สำคัญ milestone เหตุการณ์สำคัญในชีวิตที่คุณจะต้องบันทึกเอาไว้เป็นความทรงจำที่ยิ่งใหญ่เกี่ยวกับการได้รับอะไรดีๆนะคะ ได้รับตำแหน่งหน้าที่การงาน ได้รับโอ้โบนัสก้อนโต หรือว่า โอกาสในการ เปล่งประกายนะคะ หรือว่าเป็นความสำเร็จที่ใหญ่มากๆ หรือบางท่านมีบ้าน ย้ายบ้านนะคะ เฉลิมฉลองขึ้นบ้านใหม่นะคะ ซื้อรถนะคะ แล้วก็ความคิดของเหยื่อ อ่า คุณอาจจะเจอกับสถานการณ์บางอย่างที่ ถ้าหากคุณนั้นน่ะเป็นผู้เจอคนที่เป็นเช่นนี้ คุณจะไม่เป็นฝ่ายทุกข์นะคะ คุณอาจจะมีภาวะที่ว่าคุณได้ความสำเร็จ คุณได้ความเจริญ อาจจะมีบางคนใส่หน้ากากเข้าหา และเหมือนยินดีแต่แท้ที่จริงแล้วอาจจะแซะคุณอิจฉาริษยา และจริงๆแล้วไม่พอใจและเศร้าใจที่เห็นคุณได้ดีแล้วกำลังจะก้าวหน้ารุ่งเรืองอย่างนั้นก็เป็นไปได้ค่ะนะคะ ถ้าหากว่ามีคนที่เป็น toxic ใส่คุณมีความคิดของความเป็นเหยื่อ แล้วก็ใส่หน้ากากใส่คุณ อาจจะเป็นคนใกล้ตัวในแวดวงใกล้ตัวก็ได้นะคะ หรือในแวดวงทำงาน เวลาที่คุณได้โบนัสดีๆ คำชมดีๆ ตำแหน่งดีๆ ถูกโปรโมทนะคะ คุณรู้ คุณอาจจะได้เห็นได้รู้นะคะ สิ่งที่ซ่อนอยู่ภายใต้หน้ากาก ทีนี้ไม่เป็นไรนะคะ มันเป็นเรื่องธรรมดา คุณอาจจะรู้สึกว่าเหมือนเขายินดีแบบเสียไม่ได้อะ ยังแววตาเขาไม่ได้ยินดีด้วย คุณอาจจะได้เห็นสิ่งเหล่านี้นะคะ อันนี้คือไพ่เสริมที่ออกมาบอกนะคะ ว่าแสดงว่าคุณจะได้ความเจริญรุ่งเรืองจริงๆนะคะ เหตุการณ์สำคัญในชีวิต ถ้าหากว่าคุณเป็นเช่นนี้ คุณก็ฟาดเคราะห์ไปกับการเจอคนที่มองในแง่ร้ายอย่างนี้ แต่ตัวคุณนั้นจะได้เฉลิมฉลองนะคะ ถ้าอีกประเด็นหนึ่งล่ะ เป็นพลังงานตรงข้ามว่า ถ้าหากว่าคุณเป็นผู้ที่กลัวการเปลี่ยนแปลงล่ะ คุณเป็นคนที่ไม่อยากต้อนรับโอกาสดีๆล่ะ คุณเป็นคนที่ไม่อยากพัฒนาตัวเอง แล้วคุณจมอยู่ในภาวะของความรู้สึกว่าทำไมสิ่งนั้นไม่ได้ดั่งใจ ทำไมสิ่งนี้ไม่ได้ดั่งหวัง ถ้าหากคุณวางเป้าหมายอะไรไว้ อาจินตนาการว่าอยากจะมีชีวิตเป็นไปในทิศทางใด เป็นไปในทิศทางใด หรือคุณ หรือคุณแบบรู้สึกว่าคุณกลัวที่ผู้อื่นจะมองเห็นว่าแท้ที่จริงแล้ว เรื่องนี้เปลี่ยนแปลง และคุณอาจจะไม่เหมือนผู้อื่นหวังไว้ คุณ คุณอาจจะต้องพยายามปลุกใจขึ้นมาให้มากๆนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณ ถ้าเกิดว่าคุณยึดและผูกโยงเนี่ย การผูกโยงเอาไว้ที่เตียงนะคะ แล้วก็ไม่แกะออก การผูกโยงคุณค่าว่าตัวเองจะต้องเป็นไปในแบบที่ ให้ผู้อื่นมองเห็นภาพอย่างนี้ ภาพอย่างนี้แล้วตัวเองจะมีคุณค่ามีตัวตน คุณจะทุกข์มากเลยนะคะ มันจะมีสถานการณ์อะไรบางอย่างที่เข้ามานะ แล้วคุณจะถูกบททดสอบที่ว่า คุณจะได้ คุณจะได้รู้ ว่าเมื่อคุณตัดสินใจอะไรบางอย่าง เมื่อคุณ ไม่ได้เป็นในแบบที่ผู้อื่นคาดหวัง ไม่ได้เป็นในแบบที่ผู้อื่นจินตนาการไว้ คุณจะมีความเข้มแข็งอย่างไร เพื่อที่จะเลือกเส้นทางที่แท้จริงของตัวเองนะคะ ถ้าใครที่ เลิกผูกคุณค่าเอาไว้กับ การถูก การถูกมองจากคนในสังคมอะไรเรียบร้อยแล้วสบายเลย แต่ยังไงยังไงก็จะต้องมีคนที่แสดงให้คุณเห็นเลยว่า เขาจะมีคำวิพากษ์วิจารณ์ หรือเขาจะไม่ยินดี หรือเขาอาจจะใส่หน้ากากเข้าหาแล้วไม่ได้ไม่ได้แบบจริงใจอย่างแท้จริง อ่ะก็ไม่เป็นไรนะคะ คุณอาจจะได้เจอ แต่คุณก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองจะต้องย่ำแย่นะคะ ติดอยู่ไม่ไปไหน ปรีชาญาณและการสำแดงอิทธิฤทธิ์นะคะ <laughs> สำแดง สำแดงฤทธิ์ มันจะมีพลังงานที่แตกต่างกันนะคะ ถ้าใครที่ ถ้าใครที่ มีเรื่องราวที่ทำให้ตัวเอง จะก้าวหน้า แล้วก็พุ่ง พุ่งที่จะก้าวหน้าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ลุกขึ้นมาสู้ด้วยตัวเอง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ลุกขึ้นมา แล้วก็จัดการนะคะ จัดการความรู้สึก แล้วก็ยินดีกับเรื่องที่เกิดขึ้น ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น หาความยินดีให้เจอ หาประโยชน์ให้เจอ หาบทเรียนให้เจอจากทุกๆเหตุการณ์ คุณจะเติบโตขึ้นเพื่อเข้าสู่เส้นทางชีวิตที่ดีกว่าเดิมอย่างแท้จริงนะคะ ถ้าหากใครที่ไม่ได้เจอเรื่องราวเหล่านี้ คุณนั้นน่ะจะก้าวหน้าในขณะที่ผู้อื่นติดอยู่ไม่ไปไหน ถ้าคุณนั้นเป็นคนที่ไม่ใช่คนที่ใช้ความคิดของเหยื่อ นะคะ โชคชะตาของคุณจะแตกต่างออกไป คุณอาจจะเคยมีความคิดที่ผู้อื่นมองว่าแปลกประหลาดในสังคม และเขาก็มองว่าคุณจะไปรอดเหรอ คุณจะรุ่งเรืองเหรอ คุณจะเจริญเหรอ ที่คุณมีความคิดเช่นนี้ แต่ว่าเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นคือคุณเจริญรุ่งเรือง คุณก้าวหน้า คุณแบบสอบได้นะคะ คุณถูกโปรโมท โอกาสดีๆเข้ามาหาคุณ ความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาหาคุณ คนที่เคยว่าคุณไม่ว่าเขาเหล่านั้นจะอยู่ในฐานะเพื่อนหรือคนรู้จักหรือคนรอบข้างใดๆก็ตามแต่ ขณะที่ผู้อื่นยังติดอยู่ในหล่มของการชอบวิพากษ์วิจารณ์ วิพากษ์วิจารณ์ ลดทอนคุณค่าอะไรใดๆ ไม่เคย ไม่เคยแบบชื่นชม และไม่เคยให้กำลังใจ ถ้าหากผู้ใดมีความคิดอะไรที่แตกต่าง หรือพยายามจะสร้างสรรค์ตัวตน เขาจะยังติดอยู่ในขณะที่คุณได้แสดงแสงสีเสียง <laughs> ความปรีชาชาญและอิทธิฤทธิ์ของคุณมาถึงแล้วนะคะ เนี่ยมันจะมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นนะคะ ที่ทำให้ผู้อื่นรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมฉันเคยว่าเธอว่าเธอไม่เจริญ หรือเธอจะอยู่ยากในสังคม ทำไมเธอกลับยิ่งเจริญเอาเจริญเอา นั่นคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ จะแตกต่างหน่อยนะคะ เรามาดูไพ่พรหมชาติกันนะคะ เดือนกรกฎาคมนี้ อ้าว ปีเถาะละเมียดละไมชีวิตของคุณจะเข้าสู่ช่วง นั่นไงจะมีพิธี <laughs> บางทีก็เป็นพิธี บางคนอาจจะ อุ๊ย ไม่รู้นะคะ บางคนอาจจะเข้าพิธีบวช บางคนพิธีทางศาสนาไปทำบุญ บางคนหมายถึงทำบุญเลี้ยงพระขึ้นบ้านใหม่ บางท่านหมายถึง อ่า ไปวัดวาอารามอะไรแบบนั้นก็ได้นะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ หรืออาจจะแปลว่าเข้าสู่ช่วงสงบร่มเย็นของชีวิต เข้าสู่ช่วงละเมียดละไม ยกฐานะขึ้นน่ะ กิริยามารยาทละเมียดละไม หรือรสนิยมนะคะ ความระเบียบเรียบร้อยของชีวิตมีมากขึ้น หลุดพ้นออกจากกับดักภาระและเข้าสู่ช่วงที่แบบเติบโตขึ้นนะคะ อุ๊ย กาลี บางท่านก็เจอเหตุที่จะต้องรีบลุกออกมาจากปัญหา คือปัญหามันไม่ใช่เรื่องใหญ่ อาการจมอยู่กับปัญหานี่แหละเรื่องใหญ่ ความทุกข์ไม่ใช่เรื่องใหญ่ อาการไม่อยากได้ทุกข์จน จนตัวเองรับ จนตัวเองไม่เปิดใจลุกขึ้นมามองเห็น มองเห็นข้อดีในสถานการณ์เหล่านี้ หรือมองเห็นบทเรียนในสถานการณ์เหล่านี้ อาจจะจมและดิ่งลง บาง บางท่านเท่านั้นที่จะเจอนะคะ ไม่ใช่ทุกคนที่จะเจอเรื่องราวที่ ที่จะต้องแก้ไข บางท่านได้ดีก็ได้ดีจริงๆ รุ่งเรืองร่ำรวย เพราะว่าเคยผ่านสถานการณ์แบบนี้มา และสู้ใหม่เอาใหม่ จะตื่นรู้ จะตระหนักรู้ อะไรที่เคยพลาด อะไรที่เคยพัง ก็แค่รู้ว่า รู้แล้วว่าวิธีการแก้ไขนั้นเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็นี่แหละได้รับประโยชน์จากเรื่องราว แล้วก็ไม่จมดิ่ง ก็จะรุ่งเรืองอุดมสมบูรณ์ไปเลย แล้วคนที่โดน ที่โดนความจมดิ่งจะแปลเป็นผู้อื่นนั่นแหละนะคะ ที่ ที่ไม่ได้เคยคิดว่าคุณจะก้าวหน้านะคะ แต่ถ้าหากว่าพี่ๆเพื่อนๆชาวพฤษภนะคะ เป็นผู้ที่ เป็นผู้ที่เจอกับสถานการณ์ใดๆก็ก็ตามที่ ติดคุณติดกับดัก อะไร แล้ว ยึดมั่นถือมั่น ถ้าหากว่ามันมีเรื่อง ที่เข้ามามันอาจจะเป็นโจทย์ในชีวิตที่คุณจะต้องแก้ให้ได้ แล้วถ้าคุณ แก้ได้ในความยึดติดกับอะไรเดิมๆอย่างนี้แล้วก็ลุกมาทำอะไรที่ไม่เคยทำมาก่อนอะไรทำได้ทำนะคะอะไรที่ ดูแลพึ่งพาตัวเองได้ ทำพึ่งพาลุกขึ้นมาคุณจะแก้ไขสถานการณ์จนพาชีวิตของตัวเองนั้นรุ่งเรืองแล้วก็อุดมสมบูรณ์บางท่าน ใช้ช่วงเวลาเหล่านี้แหละเติบโตอย่างยิ่งใหญ่นะคะ ใครที่ไม่ได้เจอใครที่ไม่ได้เจอสถานการณ์ที่ตัวเองเป็นเช่นนี้แสดงว่า ตัวคุณนั้นน่ะจะเข้าสู่ช่วง ละเมียดละไมรุ่งเรืองได้ของมีค่าใหญ่โต นะคะได้ลาภผลใหญ่โตทนังธนะทนังนะคะเหมือนธนบัตรนั่นแหละนะคะทนังธนะการเงินเนี่ยโชคราชามาแล้วนะคะชะตาของชาวพฤษภน่ะจะก้าวเข้าสู่การสำเร็จงานใหญ่และคนที่ต้องหม่นหมองก็จะเป็นผู้ที่ จะเป็นผู้อื่นนั่นแหละนะคะที่เคยข่มคุณหรือว่าที่เคยแบบหัวเราะเยาะหรือ ที่เคยรู้สึกว่า ตัวเองเหนือกว่าเสมอนะคะก็จะเป็นผู้ที่ อาจจะเดือดร้อนใจที่คุณได้สิ่งดีๆนะคะ <laughs> อ่านให้แบบครบรสเลยนะคะพี่ๆเพื่อนๆชาวพฤษภนะคะ มันก็จะมีเป็นไปในรูปแบบสองอย่าง ก็คือเหตุการณ์นี้ยังไงก็จะต้องเกิดขึ้นเหตุการณ์ได้ดีเหตุการณ์ได้สิ่งล้ำค่านะคะดูกระดุมพระนะคะดาวกระดุมพระจะถอยหลังเป็นเกษตราธิบดีจะได้ทรัพย์พระฤหัสบดีก็อยู่ในเรือนกระดุมพระได้ทนังได้ของมีค่านะคะได้ทรัพย์สินใหญ่โตสถานะทางการเงินรุ่งเรืองร่ำรวยขึ้นนะคะ เข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความนุ่มนวลละเมียดละไมของชีวิตเข้าสู่ช่วงที่ตัวเองได้ทำตามความฝันคิดคิดสิ่งใดก็สร้างสรรค์ให้เป็นจริงได้ เรื่องนี้เหตุการณ์นี้จะต้องเกิดขึ้น ในชาวพฤษภ และสิ่งที่เกิดขึ้นนั่นน่ะคุณจะเป็นคนคว้าเอา สิ่งนี้แล้วก็มีเหตุการณ์ที่ว่าจะมีผู้ใส่หน้ากากที่เคยใส่หน้ากากเข้าหารู้สึกต่ำต้อยหรือว่า รู้สึกด้วยตัวของเขาเองนะคะว่าพ่ายแพ้ต่ำต้อย มีความคิดของความเป็นเหยื่อยังไงมันต้องเกิดขึ้นเหตุการณ์นี้ในชีวิตคุณคุณจะเลือกเป็นฝ่ายนี้หรือคุณจะเลือกเป็นฝ่ายนี้ ถ้าคุณเลือกเป็นฝ่ายเจริญรุ่งเรืองคุณเลือกเป็นฝ่ายได้ของมีค่าคุณเลือกเป็นฝ่ายได้โชคราชาคุณจะต้องเรียนรู้บทเรียนของชีวิตและปัดฝุ่นนะคะล้มแล้วปัดฝุ่นลุกขึ้นมาพัฒนาตัวเอง พึ่งพาตัวเอง รับการเปลี่ยนแปลงด้วยใจชื่นบาน แล้วชีวิตของคุณนั้นน่ะ จะได้ของล้ำค่า จะได้ชะตาชีวิตที่ยิ่งใหญ่นะคะ เนี่ยงานใหญ่งานสำคัญมาแล้ว การเติบโตด้วยเกียรติยศ เข้าพาตัวเองเข้าสู่ชะตาชีวิตที่มีสถานะทางการเงินดีขึ้น จะได้ใช้รสนิยมแบบที่ตัวเองเคยเป็น แต่ก่อนอาจจะเคยใช้ประมาณนี้ นะคะ มัธยัสถ์นะคะ แล้วก็เขาเรียกว่ารอบคอบทุกสิ่งทุกอย่างฐานะเปลี่ยนเลย ที่เคยใช้ประมาณนี้จะมีให้ใช้เยอะกว่าเดิม ลาภผลจะเข้ามาเยอะกว่าเดิม รายได้ทรัพย์ที่มีจะมากกว่าเดิม สิ่งที่สะสมจะเพิ่มพูนกว่าเดิม มีเกณฑ์ได้บ้านหลังใหญ่ยิ่งกว่าเดิม มีเกณฑ์ได้ทรัพย์ใหญ่โตยิ่งกว่าเดิมนะคะ เปลี่ยนแปลงไปสู่สถานะที่ดีกว่าเดิม ละเมียดละไมระเบียบเรียบร้อยนั่นเอง จบแล้วนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ชาวพฤษภนี่แหละค่ะ คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ สำหรับวันนี้เอฟขอทำนายให้พี่ๆเพื่อนๆชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านทุกคนเท่านี้นะคะ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านมีความสุขในชีวิต มีความสุขในความรักค่ะ ความรักปกป้องคุ้มครองทุกคนเลยนะคะ มั่งคั่งร่ำรวยอย่างมั่นคงยั่งยืน สุขภาพกาย สุขภาพใจแข็งแรงแจ่มใสเบิกบาน สมหวังสมปรารถนาในสิ่งที่ต้องการทุกประการเลยค่ะ นอนหลับฝันดีมีตังใช้ เบิกบานและแจ่มใส มีความรักอยู่เต็มหัวใจ รู้ว่าตัวเองเป็นที่รัก ความรักปกป้องคุ้มครองนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้วนะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกคน